ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่นาเดียและเมสันเข้าไปช่วยคาสเตอร์ที่ถูกแมนติคอร์จับตัวไป คาสเตอร์บอกว่าแท้จริงแล้วครับนาเดียไว้ใจไม่ได้ และเธอก็คือต้นเหตุที่ทำให้ซิทาเดลล่มสลาย ส่วนทางด้านของแอบบี้ภรรยาของเมสัน เธอนั้นก็คืออดีตสายลับที่ถูกลบความทรงจำไป สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Prime Video อย่าง Citadel ใน อี พี ที่ ห้า และ หก กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่พวกเขาเข้ามาช่วยคาสเตอร์ครับ คาสเตอร์ได้บอกความจริงกับเมสันว่าจริงๆแล้วนาเดียนั้นไว้ใจไม่ได้เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นต้องย้อนกลับไปในอดีต ในครั้งที่เมสันกับนาเดียทำภารกิจร่วมกัน พระเอกจึงใช้โอกาสนั้นเพื่อที่ขอนาเดียแต่งงานครับ เขามอบแหวนให้กับนาเดียเพื่อเป็นของแทนใจ ภาพตัดมาที่ตอนปัจจุบันที่เซฟเฮาส์ของแมนติคอร์ หลังจากที่แอนเดอร์รู้ความจริงว่าบิลนั้นยังไม่ตาย เขาจึงขอให้เบอร์นาร์ดพาเขาไปหาอดีตแฟนสาว แอนเดอร์บอกว่าเขาจะแก้มัดให้ และให้เบอร์นาร์ดตามเข้าไปยังรถที่จอดอยู่ด้านหลัง ในขณะที่กำลังแก้มัดอยู่นั้น เสียงปืนก็ดังขึ้น แอนเดอร์ถูกกระสุนปริศนายิงเข้าที่หัวครับ และนั่นก็คือฝีมือของดาเลีย แอนเดอร์จึงใช้แรงแค้นสุดท้ายพุ่งตรงไปหาดาเลีย ก่อนที่เขาเองจะสิ้นลมหายใจในที่สุด ดาเลียบอกกับเบอร์นาร์ดไปว่า แต่ก่อนฉันก็เคยคิดว่าอาวุธที่ทรงอานุภาพและมีอำนาจมากที่สุดอาจจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์ แต่ในตอนนี้เธอไม่ได้คิดแบบนั้นเลย สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือซิทาเดลเบอร์นาร์ดจึงบอกว่าโทมัสสามีของเธอคงระอายใจที่รู้ว่าเธอนั้นเป็นแบบนี้ เมื่อเบอร์นาร์ดกล่าวถึงสามีของเธอที่เสียชีวิตไป ดาเรียก็ไม่พอใจอย่างมากครับ สิ่งที่เธอสานต่อจากเหตุการณ์ที่ทำให้สามีของเธอนั้นตายจากไป นั่นก็คือการฆ่าพวกสายลับซิทาเดล และร่วมมือกับองค์กรแมนติคอร์ ดาเรียบอกว่าที่เธอนั้นสามารถฆ่าสายลับซิทาเดลได้เป็นพันๆก็เพราะว่าเธอได้รับข้อมูลมาจากสายลับซิทาเดลที่ตาสว่างและเห็นธาตุแท้ขององค์กรซิทาเดล ตัดภาพไปที่ เก้า ปีก่อน หลังจากที่นาเดียรู้ความจริงว่าเบอร์นาร์ดนั้นได้ทำการสั่งการลบความทรงจำเพื่อนสาวของเธออย่างเซเลสไป เธอจึงเข้าไปถามเบอร์นาร์ดว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นเมสันรู้เรื่องบ้างหรือเปล่า เมื่อได้คำตอบมาแล้ว เมสันนั้นคือตัวการที่สั่งให้ลบความทรงจำของเซเลส เธอจึงเข้าไปถามเมสันว่ารู้เรื่องหรือเปล่า ว่าเบอร์นาร์ดนั้นลบความทรงจำของเซเลสไป เมสันก็ปฏิเสธ แต่ทว่านาเดียก็บอกว่าตอนนี้เธอรู้เรื่องหมดแล้ว เธอจึงถามเหตุผลที่เมสันทำแบบนั้น ลบความทรงจำของเซเลส เมสันจึงบอกว่าจริงๆแล้วผมรู้ว่าคุณเอากุญแจพ่อมดไป แต่ผมก็ไม่ได้ถามคุณ เพราะว่าผมไม่อยากจะรู้ว่าคุณเอามันไปทำไม การที่เซเลสถูกลบความทรงจำก็เพราะว่าจะต้องมีใครสักคนที่รับบาปแทนคุณ การที่เมสันทำแบบนั้นไปก็เพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียนาเดียไป และเขาก็ยังรักนาเดีย นาเดียจึงรับสารภาพว่าเธอเอากุญแจนั้นไปจริงๆ และเธอก็เอามันไปทำลายแล้ว อาวุธทรงอานุภาพขนาดนั้น เธอไม่สามารถให้ใครครอบครองได้ แม้แต่กับซิทาเดลก็ตาม เมื่อเซเลสไม่ได้ทำผิด นาเดียจึงบอกให้เมสันฟื้นความจำของเซเลสซะ แต่ทว่าเมสันก็ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเขาสั่งให้เบอร์นาร์ดทำลายหลอดแก้วความจำของเซเลสไปแล้ว เท่ากับว่าในตอนนี้เซเลสนั้นถูกลบความทรงจำไปตลอดกาล นาเดียจึงวางแหวนคืนให้กับเมสันก่อนที่จะเดินจากไป ทำให้ในตอนนี้หัวใจของสายลับอย่างเมสันนั้นได้แตกสลายไปทันที หลังจากนั้นครับ นาเดียจึงเดินทางไปหาพ่อของเธอที่มีชื่อว่าราฮีกัมเบีย หนึ่งในคนของเมนติคอร์ พร้อมกับบอกว่าในตอนนี้เธอตั้งท้องกับเมสัน ราฮีจึงบอกให้ลูกสาวไปอยู่กับเขาที่วาเลนเซีย นาเดียจึงย้ำกับพ่อของเธอไปว่าเรื่องลูกในท้องจะให้เมสันรู้เรื่องไม่ได้ ตัดภาพมาตอนปัจจุบัน คาสเตอร์บอกความจริงกับเมสันว่าจริงๆแล้วนาเดียนั้นก็คือไส้ศึก เพราะว่าเธอร่วมมือกับผู้ก่อการร้ายของเมนติคอร์ที่มีชื่อว่าราฮีกัมเบีย นาเดียได้ติดต่อกับชายคนนั้นก่อนที่ซิทาเดลจะล่มสลาย แต่ทว่านาเดียก็ไม่ได้บอกอะไร เธอบอกให้หนีไปจากที่นี่ เพราะว่าในตอนนี้พวกแมนติคอร์กำลังจะแห่กันมา ทางด้านของดาเลีย เธอเริ่มจะหมดความอดทนกับเบอร์นาร์ด ก่อนที่จะบังคับให้เบอร์นาร์ดบอกรหัสทั้ง สิบเก้า ตัวมาให้กับเธอ เพื่อที่ทำการเปิดกล่องลับของซิทาเดล ดาเลียบอกว่าถ้าเบอร์นาร์ดไม่บอกลูกสาวและภรรยาของเขาจะต้องตาย เพราะว่าในตอนนี้แมนติคอร์รู้ที่ซ่อนของโจและวาว ลูกสาวของเบอร์นาร์ดที่อาศัยอยู่ไวโอมิงแล้ว การยิงมิสไซล์ถล่มบ้านของเบอร์นาร์ดกำลังจะเริ่มขึ้น จนกระทั่งเบอร์นาร์ดก็ยอมบอกรหัสที่ใช้เปิดกล่องลับของซิทาเดลให้กับดาเลีย เพื่อช่วยชีวิตของลูกสาวและภรรยา เมื่อได้รหัสมาแล้ว ดาเลียบอกว่าให้เข้ารหัสเรือดำน้ำของรัสเซียที่มีระเบิดนิวเคลียร์ เพื่อที่ทำการปล่อยระเบิดนิวเคลียร์เหล่านั้น ก่อนที่จะบอกให้ลูกน้องทำลายเมืองไวโอมิงซะ ถึงเบอร์นาร์ดจะขอร้องอย่างไร ดาเลียก็ไม่ยอม เธอต้องการจะฆ่าครอบครัวของเบอร์นาร์ด เหมือนกับที่เธอเคยโดนพวกซิทาเดลระเบิดครอบครองเธอเมื่อหลายสิบปีก่อน ทางด้านของยานรบแมนติคอร์พวกมันได้วนกลับไปยังบ้านของเบอร์นาร์ดเพื่อที่ทำการระเบิดที่นั่น ในขณะเดียวกัน วาวลูกสาวของเบอร์นาร์ดก็เห็นว่ามันมีบางอย่างกำลังพุ่งตรงมาที่บ้านของเธอ เธอจึงบอกแม่อย่างโจ เมื่อโจรู้ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย เธอจึงบอกให้อพยพออกไปจากที่นี่ พวกเขาจะต้องหาที่ซ่อนใหม่ที่ปลอดภัยกว่านี้ ทางด้านของดาวิดเขาติดต่อมาบอกกับดาเลียว่าในตอนนี้ศูนย์แมนติคอร์ถูกบุกรุกโดยนาเดียและเมสันพวกมันได้เข้ามาช่วยคาสเตอร์และหนีไปได้ดาเลียจึงบอกให้ดาวิดส่งยามาชิกิไปพร้อมกับบอกว่าตอนนี้แอนเดอร์พี่ชายฝาแฝดของดาวิดนั้นได้ตายไปแล้วเนื่องจากเบอร์นาร์ดเป็นคนฆ่าและหนีไปได้ดาเลียบอกให้ดาวิดเดินทางไปที่วาเลนเซียเพื่อที่ไปจับตัวราฮีกัมเบียพ่อของนาเดียและลูกสาวของนาเดียกับเมสันมาให้กับเธอ หลังจากที่นาเดียกับเมสันพาคาสเตอร์หนีมาได้ในตอนนี้ครับทั้งสองไม่เชื่อใจนาเดียอีกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้นาเดียหายตัวไปและลาออกจากซิทาเดลนาเดียจึงสารภาพว่าที่เธอหายตัวไปก็เพราะว่าในช่วงนั้นเธอตั้งท้องกับเมสันและการที่เธอลาออกไปก็เพื่อที่เลี้ยงลูกและเธอก็ไม่ใช่ไส้ศึกที่เอาข้อมูลของซิทาเดลไปปล่อยนั่นก็ทำให้เมสันตกใจกับเรื่องที่ได้ยิน ตัดภาพมาในตอนอดีตนาเดียไม่ต้องการให้เมสันรู้เรื่องนี้เธอจึงปิดมันเอาไว้เป็นความลับและซ่อนลูกสาวเอาไว้ที่วาเลนเซียทางด้านของดาเลียหลังจากที่ทราบว่าในตอนนี้สามารถแฮกเรือดำน้ำรัสเซียที่มีระเบิดนิวเคลียร์อยู่แต่แต่ว่าการที่เข้าไปในเรือลำนั้นและสั่งปล่อยระเบิดนิวเคลียร์พวกเขาไม่สามารถทำได้เพราะว่าคนที่เข้าไปในเรือลำนั้นได้ก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเมสันเคน หลังจากนั้นยามาชิกิลูกน้องของดาเลียก็เดินทางมาถึงยังพวกเขาก่อนที่ยามาชิกิจะขอให้เมสันสวมหูฟังเมื่อเมสันได้คุยกับดาเลียดาเลียครับได้บอกว่าในตอนนี้เธอได้ทำการจับตัวลูกสาวของเมสันเอาไว้แล้วถ้าอยากจะให้ลูกสาวปลอดภัยเมสันจะต้องช่วยเธอกู้เรือดำน้ำของรัสเซียเข้าไปปล่อยระเบิดทั้งห้าลูกนั่น ตัดภาพมาในตอนอดีตเมื่อสามสิบปีก่อนเมสันที่ตอนเป็นเด็กเขาถูกช่วยเอาไว้ในเหตุการณ์วางระเบิดนิวเคลียร์และจากเหตุการณ์นั้นเมสันต้องสูญเสียพ่อไปทำให้เขาต้องย้ายมาอยู่กับย่าที่โอลิกอสและแม่ของเมสันก็ทิ้งเขาไปตั้งแต่ตอนนั้นจากนั้นเมสันก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสายลับซิทาเดลตั้งแต่เด็กในตอนนี้ครับพวกเขาถูกพาตัวไปยังฐานทัพของแมนติคอร์เมสันจึงขอดูภาพลูกสาวของเขาเพื่อดูให้แน่ใจว่าลูกสาวของเขานั้นยังปลอดภัยเมื่อได้เห็นภาพในโทรศัพท์เด็กในภาพนั้นเมสันไม่เคยเห็นมาก่อนแต่กลับเป็นนาเดียครับที่ตกใจแทนเพราะว่าเด็กคนนั้นก็คือลูกสาวของเธอ เมื่อมาถึงยังฐานทัพของแมนติคอร์พวกเขาก็ได้รับภารกิจครับคาสเตอร์จะต้องแฮกเข้าระบบเพื่อให้เรือดำน้ำขึ้นมายังผิวน้ำเมสันกับดาวิดจะต้องลงไปที่นั่นเพื่อเข้าไปในเรือดำน้ำโดยที่เมสันจะต้องเป็นคนเปิดประตูเรือลำนั้นมีเพียงแค่เมสันคนเดียวเท่านั้นที่จะเปิดมันได้เพราะว่าในสมัยก่อนเมสันก็ได้รับภารกิจเช่นเดียวกันซิทาเดลได้ส่งเขาไปเพื่อล็อกระบบให้จดจำใบหน้าของเมสันเอาไว้เพียงแค่คนเดียวนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่มีใครสามารถเปิดเรือลำนั้นได้แต่ทว่าภารกิจในครั้งนั้นเมสันก็แอบทำการแฮกเข้าระบบบายพาสของเรือลำนั้นติดตั้งระบบที่ทำให้มีแค่เมสันเท่านั้นที่สามารถเปิดมันได้ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ตอนนี้เมสันกับดาวิดจะต้องกระโดดไปยังเรือดำน้ำ ทั้งสองครับกระโดดลงไปด้านล่าง ก่อนที่คาสเตอร์จะทำการแฮกเรือดำน้ำให้มันลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ เมื่อเมสันร่อนลงไป เขาก็พลาดท่าตกลงไปในทะเล แต่ทว่าก็ได้ที่ยึดช่วยเอาไว้ ดาวิดจึงช่วยดึงเมสันขึ้นมา ก่อนที่เขาจะทำการสแกนใบหน้าเพื่อทำการเปิดประตูทางเข้า ประตูได้เปิดออก ดาวิดจึงดึงล่มของเมสันออก แต่ทว่าเมสันก็ติดอยู่ท้ายเรือ นาเดียเมื่อเห็นท่าจะไม่ดี เธอจึงอาสาที่ลงไปที่นั่น ในตอนนี้ครับ ดาวิดได้ทำการแฮกเข้าระบบ และพร้อมที่ปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ เขาทำการเล็งไปที่ศูนย์ของเมนติคอร์พร้อมกับติดต่อไปหาดาเลีย จริงๆแล้วครับ ดาวิดรู้อยู่แล้วว่าดาเลียนั้นฆ่าพี่ชายของเขา ดาวิดจึงต่อรองว่าเขาต้องการจะขึ้นเป็นใหญ่ และครองเมนติคอร์ แต่ถ้าไม่ได้ตามที่ต้องการ ดาวิดจะปล่อยระเบิดทั้งห้าลูก ไประเบิดเมนติคอร์ทั้งห้าจุด ดาเรียจึงบอกว่าเธอจะไม่ยอมให้ดาวิดทำแบบนั้นแน่ๆ ทีมของเธอนั้นจะแฮกเข้าระบบเรือลำนั้น ทำให้เรือดำดิ่งลงไปใต้มหาสมุทรซะ ก่อนที่เมสันจะฟื้นขึ้นมาครับ เขาได้เข้าไปหยุดดาวิดเพื่อไม่ให้ปล่อยระเบิดนิวเคลียร์พวกนั้น ก่อนที่นาเดียจะเข้าไปฟาดดาวิดจนสลบไป พวกเขาจะต้องยกเลิกคำสั่งการยิง คาสเตอร์บอกว่าในตอนนี้มันไม่มีวิธียกเลิกแล้ว ดาเรียได้ทำการล็อกระบบเอาไว้ วิธีเดียวที่จะหยุดได้ พวกเขาจะต้องเข้าไปถอดหัวรบนิวเคลียร์ทั้งห้าลูกออก นาเดียจึงอาสาที่เข้าไปถอดหัวรบนิวเคลียร์ แต่ทว่าถ้าร่างกายของเธอนั้นถูกตรวจจับ หัวรบนิวเคลียร์เหล่านั้นจะนับถอยหลัง และปล่อยออกไปทันที นาเดียจึงปรับอุณหภูมิร่างกายของเธอ ก่อนที่เข้าไปและค่อยๆถอดนิวเคลียร์ทีละลูก ในตอนเดียวกันนั่นเอง ดาวิดที่ฟื้นขึ้นมาครับ มันได้เข้าไปโจมตีเมสัน ทางด้านของนาเดีย เธอได้ทำการถอดหัวรบนิวเคลียร์ไปได้ เมสันที่พยายามสู้กับดาวิด เขาได้ใช้ทักษะการต่อสู้ที่เคยฝึกมา จัดการกับดาวิดลงไปได้ และในตอนนั้น นาเดียก็กำลังจะหมดสติ เมสันจึงเข้าไปช่วยนาเดีย และสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี ในตอนนี้ครับ พวกเขาจะต้องหนีออกมาจากที่นั่นพร้อมกับหัวรบระเบิดนิวเคลียร์ เพราะว่าอีกไม่นานพวกรัสเซียจะต้องแห่มาที่นี่แน่ๆ ในตอนนี้ครับ พวกเขาจะต้องเดินทางไปยังวาเลนเซียเพื่อนำเอาหัวรบระเบิดนิวเคลียร์ไปส่งให้กับดาเรีย คาสเตอร์จึงทำการแอบขึ้นไปที่สูงเพื่อคุ้มกันให้กับพวกเขา การแลกเปลี่ยนได้เริ่มขึ้นครับ แมนติคอร์จับลูกของนาเดียเอาไว้ และพร้อมที่จะปล่อยเด็กให้ตกลงมา เมื่อลูกน้องของดาเรียได้ทำการตรวจสอบหัวรบ แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ไม่ทำงานแล้ว ดาเรียจึงสั่งให้ฆ่าลูกของนาเดียและเมสันไปซะ คาสเตอร์จึงทำการยิงคนที่จับลูกของนาเดีย และเมสันครับ ก็ได้เข้าไปรับเอาไว้ได้ทันพอดี และในตอนนี้แม่ลูกก็ได้เจอกันอีกครั้ง หลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ของ Citadel ทางด้านของดาเลียเมื่อสูญเสียของไปแล้ว เธอจึงเดินทางออกมาจาก safe house และทำลายที่นั่นทิ้งไป เพื่อหนีจากการตามล่าของ Manticore ที่จะกลับมาคิดบัญชีกับเธอ เมื่อพวกเมสันเดินทางมาถึงยังสำนักงาน Citadel ในตอนนี้ครับเฮนริกกับแอบบี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่ นาเดียเมื่อเห็นเมสันมีความสุขกับอดีตเพื่อนของเธอทำให้เธอนั้นเก็บความลับเอาไว้ และในตอนเดียวกันคาสเตอร์ก็ได้บอกว่าเขามีเซิร์ฟเวอร์สำรองของเมสัน ถ้าหากอยากรู้ความจริง ก็ฉีดหลอดแก้วนี้เข้าไป ความทรงจำของเมสันจะกลับมา เมสันจึงตกลงที่ทำมัน ฉีดหลอดแก้วเข้าไปที่คอของเขาครับ และนั่นก็ทำให้เมสันจำทุกอย่างได้ เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเมสันจำมันได้อย่างดี เขาจึงเดินหนีออกมาจากที่นั่นและขออยู่ตัวคนเดียว ในครั้งอดีตครับ เมสันได้เดินทางไปหาดาเลีย หลังจากที่นาเดียหายตัวไป เมสันก็จนปัญญา และเขาก็ขอให้เธอนั้นช่วยตามหานาเดียให้กับเขา หญิงสาวที่เขายังคงรัก ดาเลียเมื่อเจอเมสันก็ทำให้เธอนั้นคิดถึงสามีของเธอ เพราะว่าเมสันนั้นก็คือลูกชายของเธอ ดาเลียจึงยอมเล่าความจริงให้กับลูกชายได้ฟัง ในครั้งอดีต โทมัส พ่อของเมสันได้ตายจากไปก็เพราะว่าพวก Citadel ได้รับคำสั่งวางระเบิดพวกเซิร์ฟ แต่ทว่า Citadel ก็ได้รับตำแหน่งมาผิด จรวด missile เหล่านั้นได้ทำลายครอบครัวของเธอ รวมไปถึงพ่อของเมสันอีกด้วย หลังจากนั้น Citadel ก็ปิดเรื่องนี้มาตลอด เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้ดาเลียเห็นสามีของเธอนั้นถูกไฟคลอกตาย ในขณะที่ลูกชายอย่างเมสันที่นอนอีกห้องหนึ่งก็รอดชีวิตมาได้ ดาเลียบอกให้ลูกชายเปิดโปงข้อมูลของสายลับ Citadel และนำข้อมูลเหล่านั้นมาให้กับเธอ เมื่อรู้ว่าพ่อตายยังไง เมสันจึงทำการส่งข้อมูลทั้งหมดของ Citadel ให้กับแม่ของเขา เท่ากับว่าเมสันนั้นก็คือไส้ศึกของ Citadel และทำให้องค์กร Citadel ล่มสลาย สายลับ Citadel นั้นถูกฆ่าตายไปเกือบจะหมด เมื่อจำทุกอย่างได้แล้ว เมสันที่สัญญากับแอบบี้ไปว่าถึงยังไงเขาก็จะไม่ทิ้งเธอ ยังคงเป็นสามีของเธออยู่ เมสันจึงบอกกับแอบบี้ไปว่าเขาจำอะไรไม่ได้ ส่วนทางด้านของนาเดียเมื่อเห็นว่าเมสันเลือกแอบบี้ เธอจึงยอมเดินจากไป และเรื่องราวใน Citadel ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ